أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการวิถีรอมฎอนปีเจ็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ออกอากาศทุกวันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตลอดทั้งเดือนรอมฎอน ทางททบห้าแห่งนี้จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดิฉันวิลามนวเราะห์
และผมอิรฟาน วะฮมะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ ท่านผู้ชมครับเดือนรอมฎอนเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับจากท่านอานัสเล่าจากท่านไซด์อิบนุซาบิตรอฎิยัลลอฮุอันฮูได้กล่าวว่า พวกเราได้ทานซะฮุรกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จแล้วก็ได้ลุกขึ้นไปละหมาดซุบฮีกับท่าน ฉันถามว่า ช่วงเวลาเท่าใดระหว่างทั้งสองหมายถึงหลังจากที่ท่านทานซะฮุรเสร็จกับเวลาการละหมาดซุบฮี ไซด์ตอบว่าห้าสิบอายะ หมายถึงช่วงเวลาระหว่างนั้นเท่ากับเวลาที่ใช้ในการอ่านอัลกุรอานประมาณห้าสิบอายะในอีกรายงานหนึ่งมีว่าประมาณห้าสิบหรือหกสิบอายะรายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม
เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทางรายการจะเตรียมเนื้อหาสาระอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นช่วงแรกนะคะ ในช่วง Dr.Winai Talks ค่ะ วันนี้อาจารย์วินัยจะมาพูดถึงเนื้อทางเลือกเป็นอย่างไร คุณผู้ชมฟังแล้วหลายคนอาจสงสัยว่าเนื้อทางเลือกคืออะไร อย่าลืมรับชมนะคะ
สำหรับช่วง Halal Highlight ในวันนี้นะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสำนักงานปัตตานีจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ เราจะได้รับชมและได้รับสาระอะไรจากนักธุรกิจท่านนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
พลาดไม่ได้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงของ Dr.Winai Talks นะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีเจ็ดนะครับและผมยังอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ Dr.วินัยดาลานครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนผมเชื่อว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจจะยังไม่มีการแพร่หลายมากนักนะแต่ในต่างประเทศหรือในยุโรปเองก็มีพูดเรื่องนี้กันแล้วล่ะนะครับนั่นก็คือในเรื่องเอ่อเนื้อนะฮะแต่ไม่ใช่เนื้อจริงๆนะฮะอาจารย์ตรงนี้เป็นยังไงอาจารย์อยากให้อาจารย์อธิบายหรือว่าเนื้อทางเลือกหรือ
อ่า ครับครับ อ่า ครับครับ
alternative meat ที่เขาพูดกันอาจารย์ครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยรู้จักกันมานานเป็น
อือฮึ
นานมากแล้วนะครับผมยกตัวอย่าง
ครับ
เวลาเราไปกินอาหารเจ
อ่ะเจอ่ะถ้าเจนี่นึกออกฮะ
อ่าเนื้อ เนื้อเขาทำจากถั่ว
ครับ
นะแล้วก็ รสชาติเหมือนเลย
อืม
รสชาติเหมือนนะครับอ่าสิ่งที่เขาเรียกกันว่าความเหนียวของมันเนี่ย
ครับ
texture เนี่ย
ฮะ
นะก็คล้าย
อืม
นะในลักษณะแบบนี้เราเรียกกันว่า plant based meat
อืมครับ
ก็คือว่าเนื้อจากพืช
เนื้อจากพืชฮะ
นะนะเนื้อจากพืชซึ่งตรงนี้เรารู้จักกันมานานแล้วลักษณะแบบนี้เราเรียกกันว่า alternative meat
อืม
ก็คือเนื้อทางเลือก
ครับ
นะบางคนก็เรียกว่าเนื้อสังเคราะห์เนื้ออะไรต่ออะไรก็ว่าไป
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าขณะนี้นั้นเนี่ยเขาจะทำอีกแบบ
อืมเป็นไง
นะไอไอ plant based meat เนี่ยเรารู้จักกันมานานละแล้วก็บริโภคกันจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
นะเอาเอาเอาพวกผักผลไม้เนี่ยนะครับมาแปลงเป็นเนื้อ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้เนื้อทำเนื้อเลย
เนื้อทำเนื้อ
ถ้าเนื้อทำเนื้อแล้วก็เขาเรียกว่า
คืออะไรไม่เข้าใจอาจารย์
cell based meat
อ่า
นะเขาจะใช้เซลล์
เซลล์ของเนื้อ
อ่าเซลล์เนี่ยยกตัวอย่าง
อ่า ฮะ
นะฮะเคยได้ยินคำว่าโคลนนิ่งไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยนะเออ
ครับ อ่าโคลนนิ่งเคยได้ยินฮะ
โคลนนิ่งเนี่ยตัวแรกเลยนะครับที่เขาเรียกแกะดอลลี่เนี่ยเขาใช้เนื้อเยื่อจากหูแกะ
ครับครับครับ อืม
แล้วมาเพาะเป็นตัวแกะ
อืม
อืมมาเพาะเป็นตัวแกะทั้งตัวเลยนะ
ครับครับ อ่าฮะ
อ่าทีนี้ผมอยากจะพูดเรื่องของหลักการก่อน
นี่ไงผมกำลังจะถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันมันยังไงนะฮะถ้าออกมาแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงทีแรกว่าเอาถั่วเอาผักเอาอะไรมาแล้วก็มาแปลงเป็นเนื้อ
เออ เออคนคนก็มักจะงง ครับครับ เออ
อันนี้มันยังโอเคยังไม่ไม่ยังพอเข้าใจได้
ฮะ ครับ
นะแต่พอประเด็นที่อาจารย์พูดเนี่ยมันยังไงอาจารย์
ฮ่าฮ่าเอาอย่างนี้
อ่า
อ่าเวลาพ่อกับแม่เราเนี่ย
ครับ
ผสมกันได้เป็นเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
นะพ่อเนี่ย จะมาจากเซลล์หนึ่งเซลล์
ครับ
ก็คือสเปิร์ม
ฮะ
แม่ก็มาจากเซลล์หนึ่งเซลล์คือไข่
ครับ ไข่ฮะ
เซลล์เดียวเนี่ยหนึ่งเซลล์เนี่ย
อือฮึ
ผสมกันมาแล้วเนี่ยนะครับกลายไปเป็นเซลล์ผสม
ครับ อืม
แล้วเซลล์ผสมเนี่ยมันแบ่งตัว
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อืม
ไปเป็นกระดูกไปเป็นเส้นผมไปเป็นเนื้อหนังไปเป็นลูกตา
อ๋อ ครับ ครับๆๆอืม
ไปเป็นเล็บไปเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะเอ๊ะมันเป็นไปได้ไง
อืม
ไปเป็นตับไปเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้เลยว่าเซลล์หนึ่งเซลล์นี่นะครับในที่สุดแล้วเนี่ยมันมียีน
ครับ ครับ อะฮะ
มี ดี เอ็น เอ ที่แสดงถึงการไปเป็นเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรา
ครับ อืม
นะฮะสมมติว่าในเซลล์ตับนะครับมันก็จะมีเซลล์ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะในเซลล์ทั้งหมดเนี่ยนะครับใน ดี เอ็น เอ ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มันมี สามพัน ล้านกว่ากว่าจุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมีส่วนหนึ่งที่ไปเป็นตับ
อืม
แต่ว่าไอ้ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ทำงาน
ครับ
เฉพาะส่วนที่เป็นตับเนี่ยทำงาน
อืม
นะถ้าเป็นไตก็ส่วนที่เป็นไตทำงาน
ทำงานครับ
ประเด็นเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่า
อืม
เอ๊ะเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าอย่างเราก็อัลลอฮ์เนี่ยทำยังไงนะ
ใช่ก็ยังนึกเอ๊ะ ใช่
นะจึงทำให้เซลล์บางกลุ่มเนี่ยไปเป็นเส้นผม
อืม
ทำไมบางกลุ่มไปเป็นตา
อือ
แล้วทำไมในตาเนี่ยมันไม่เป็นไปเป็นอย่างอื่น
ครับ ครับใช่ ๆ
ดังนั้นเนี่ยในเซลล์ตาของเราในเซลล์เส้นผมในเซลล์
อือๆๆ
ผิวหนังในเซลล์เม็ดเลือดของเราเนี่ยมันมี ดี เอ็น เอ
อืม
ของร่างกายของเราทั้งหมดอยู่
อ๋อ ครับ
มันมีอยู่พร้อมกัน
อืมๆๆ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้พอเราเข้าใจกลไกลักษณะแบบนี้แล้วนะครับในกรณีของเซลล์กล้ามเนื้อก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
เซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับเซลล์กล้ามเนื้อนี่มันก็ส่วนอื่นมันไม่ทำงาน
อือฮึ
นะเราก็จะทำให้เฉพาะที่มันสร้างกล้ามเนื้อเท่านั้นนะทำงาน
ครับ ครับ
มันก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา
อืม
ถ้าจะให้เป็นตับ
ครับ
บางคนชอบกินตับ
ครับ
นะ
ๆ ๆ ๆ
ก็มันก็จะสร้างเซลล์
อืม
เฉพาะตับขึ้นมานะครับเราก็จะได้เนื้อเยื่อขึ้นมากลายไปเป็นตับเนื้อเยื่อขึ้นมากลายไปเป็นกล้ามเนื้อ
อือฮึ ๆ อืม ครับ
ไปเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อ ครับๆ
ตรงนี้เนี่ยคือหลักการ
อืม
ทางชีววิทยาแต่ว่าวันนี้เรายังทำไม่ไปถึงตรงนั้น
ครับ ครับ
นะ
อืม
วันนี้เนี่ยเรายังทำไม่ไปถึงตรงนั้นเราสามารถทำให้เนื้อนี่มันเป็นเนื้อ
ครับ
แล้วมันก็เป็นเนื้อ
อืม
แล้วเราต้องมานั่งปรุงแต่งใหม่
อืม
ใส่ไขมันเข้าไปตกแต่งนะ
ครับ
ผสมสีเข้าไปหน่อย
ครับ
นะฮะเรายังไม่สามารถที่จะทำให้มันเหมือนกับกล้ามเนื้อจริงๆนะกล้ามเนื้อลายโอ้โหดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กินักันในลักษณะแต่ว่าเชื่อกันว่าอีกไม่ถึงห้าปี
อืมเนื้อจริง ๆ อืม ครับ คร บ ๆๆอืม ครับ
ทำได้แน่
เหรอครับ
เออ
อืม
แต่ขณะนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะทำแค่เนื้อเยื่อนี่นะครับแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อนี่เราทำได้ละ
ครับ อืม
ตรงนี้เราเรียกกันว่า cell based meat
Cell based meat
จากจากเซลล์
นี่คืออีกหนึ่งทางที่ทำอือฮึ
อ่า นะฮะเอ๊ะทำไมเราจะต้องทำในลักษณะแบบนั้นเนื่องจากว่าเวลาเราจะสมมุติว่าเราอยากจะกินเนื้อ
อืม ครับ
เราอยากจะกินเนื้อ นะครับเราก็รู้ว่าเนื้อเนี่ยมันสร้างโปรตีนเนี่ยจากหญ้ามันกินหญ้านะแล้วหญ้าก็ในที่สุด
อืม ฮะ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 อ่าฮะ
ร่างกายมันไปเปลี่ยน
ครับ
นะปลาเนี่ยทำไมมันมีโอเมก้าสาม
เออเออเออ
นะเพราะว่ามันไปกินสาหร่ายสาหร่ายมีโอเมก้าสามโอเมก้าสามก็ไปสะสมในปลา
อืมอืม อืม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  อืมอืม
แล้วก็ให้ประโยชน์
อ่า
นะแต่ว่าเราไม่เคยแนะนำนะครับอยากจะได้โอเมก้าสามนะเพราะฉะนั้นว่ายน้ำไปกลางทะเลไปกินสาหร่ายเพราะคนมันไม่กินสาหร่าย
<chuckles> ฮะ ใช่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าให้คนไปกินพืชแล้วให้
ใช่
ให้พืชเนี่ยไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อเราเนี่ย
อืม
ในลักษณะในลักษณะแบบนี้คนไม่รับ
อืม
นะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาทำเลยก็คือเขาก็เลยไปเอาพืช
อ๋อเหรอฮะ
มาทำ
ครับ
นะครับแต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยพอเอาไปพืชมาทำเป็น ไปเป็น เนื้อสัตว์
อือฮึ
กินแล้วมันไม่ได้อรรถรส
ครับ
รสชาติมันไม่ได้
อืม
เวลาเรากินอาหารกินเจเนี่ยไปกินสักพักหนึ่งเบื่อนะ
ครับ <chuckles>
นะเพราะฉะนั้นมันรสชาติมันไม่เหมือนเนื้อวันนี้เนี่ยเขาเลยใช้เอาเซลล์เนื้อเนี่ยเซลล์วัวเนี่ย
อืม อืมครับ
มาทำให้มันสร้างกล้ามเนื้อให้มันสร้างเนื้อ
เป็นเนื้ออืม
นะครับหลังจากนั้นแล้วก็
ต้องต้องผสม ต้องผสมพวกพืชด้วยไหมอาจารย์ที่อาจารย์พูดถึงแยกกันต่างหากไม่แยกกันต่างหากนะฮะอ่า
ไม่ไม่มีไม่มี ไม่มี นะฮะ ก็เป็นเนื้อ
เนื้อเลยเนื้อเลยอืม
เนื้อเป็นเนื้อเลยแต่ว่าเนื้อเนี่ยมันไม่มีเส้นเลือด
อืม
นะไม่มีเส้นเลือดนะครับแล้วก็มันก็ไม่มีเซลล์ไขมัน
ครับใช่
นะเพราะว่าเขาก็เลยเอาเนื้อเนี่ยมาปรุงแต่งใหม่ผสมไขมันลงไปแต่นี่แยก
ฮะ อืม ครับ
มาเป็น cooking ละ
ครับ
แล้วก็เอาเลือดมาใส่บางทีก็ใส่สีลงไป
อืม
ตอนนี้เนี่ยเรายังทำได้ในระดับนี้ทำเนื้อได้
อืม
เป็นเนื้อเป็นก้อน
ครับ
แต่ว่าไม่มีสี
อืม
นะเราก็ต้องใส่สีลงไปแล้วก็ใส่ไขมันลงไป
ฮะอาจารย์ความพยายามแบบนี้เนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องพยายามเพราะจริงๆแล้วในปศุสัตว์วัวก็มีเราสามารถที่จะเอาเนื้อวัวจริงๆมาทานเออบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
อ่า ทานเออ ครับ
ทำไมต้องมีพยายามที่จะทำให้มันเป็นเนื้อวัวซึ่งไม่ใช่เนื้อแท้ๆของมันจริงๆอืม
ครับ ครับ มันก็มีหลายปัญหา นะในที่สุดแล้วเวลาเราเลี้ยงวัวหนึ่งตัวเนี่ยนะครับจนกระทั่งได้เนื้อวัว
ครับ อ่า
นะฮะมันใช้เวลา
อ่าในเวลาแน่นอน
นะเป็นปีสองปีสามปี
ครับครับครับ
นะครับแล้วก็ใช้ พวกวัตถุดิบเข้าไปเยอะมากเลยโอ้โหให้กินวัตถุ
อืมอืม ครับใช่
วัชพืช
อ่าฮะฮะ
ให้กินพวกธัญพืช
ครับ
มากมายเลี้ยงด้วยน้ำ
อืม ครับ
นะฮะแล้วมันก็ถ่ายมูลออกมามูลก็กลายไปเป็นของเสียไปเป็นคาร์บอน
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืมอืม อ่าครับ
นะครับเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์อะไรออกไปเนี่ยในที่สุดมันก็ไปก่อให้เกิดสภาวะโลกร้อน
อืม อืมครับ
นะฮะ นั้นเนี่ยแล้วก็น้ำเนี่ยมันก็ขาดขนาดนี้มันขาดน้ำ
อืมอืม
น้ำนี่เราจะไปปลูกพวกพืชนะครับปรากฏว่าวัวมันไปกิน
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นเราเสียทรัพยากรไปเยอะเสียเวลาเสียทรัพยากรแล้วก็เสียเงิน
อืมครับ ครับ ครับ
นะกรณีแบบนี้นั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็มานั่งคิดกันเฮ้ยไม่ไหว แล้วมันก็ทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
ถ้าทำอย่างนี้เลยได้ไหมเอาเซลล์มานะครับใช้เวลาเนี่ย
เออเออ
แค่อาทิตย์สองอาทิตย์จนกระทั่งได้เนื้อมาแทนที่เราจะต้องเสียเวลาไปสองปีสามปี
เหรอฮะ เออเออ เป็นปีอืม
นะครับและแทนที่จะต้องเสีย
ครับ
ทรัพยากรยกตัวอย่างเช่นเราให้ วัวหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
กินพืชเข้าไปสิบกิโลกรัม
อา
มันสร้างเนื้อมาได้กิโล
อืม
นะเพราะฉะนั้นอีกเก้ากิโลทิ้ง
อืม
นะฮะ น้ำมันอาจจะต้องใช้น้ำมาเป็นร้อยลิตร
<chuckles> ครับ
นะครับแล้วเพื่อให้มัน
อืม
สร้างเซลล์ที่มีน้ำออกมาแค่ร้อยมิลลิลิตร
ครับ อืม
กรณีแบบนี้มันทำให้เปลืองทรัพยากรมากแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน
อืม
แล้วก็เสียเสียเรื่องของทุน
ครับครับ
นะตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกเออทำไมไม่ทำแบบเนี้ย
อืม
นะตอนนี้เรามีความรู้ในเรื่องของการที่จะเอาเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมาทำเป็นสัตว์
ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องตรงนั้นเขาก็ทำไปแต่ตอนนี้
ครับ
นะจะทำเวลาสมมติว่าเอาเอาเซลล์เยื่อหู
ครับ
มาทำเนี่ยต้องใช้เวลาปีหนึ่งสองปีกว่าจะได้เนื้อมาตัวหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่แล้ว
อืม อะฮะ ครับ
แล้วมันจะมีเรื่องของคนที่เขาเป็นมังสวิรัติเนี่ย นะครับมันมีการเชือดสัตว์
ครับ
เขาก็ไม่รับ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็แกะเล็บวัวมาสมมุติอะแกะเล็บวัวมา
ครับ อะฮะ อะฮะ
เสร็จเรียบร้อยไปทำกลายไปเป็นสเต็กหนึ่งจานจากเล็บวัววัวก็ไม่เจ็บ
<chuckles> ฮะ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไม่มีการฆ่าวัว
เออ
นะแล้วก็ได้สเต็กหนึ่งจานภายในเวลาแค่อาทิตย์เดียว
เหรอครับ
นะในลักษณะแบบนี้ลงทุนประหยัดเงินไปได้เยอะเลย
และ แล้วแล้วแล้วหมายถึงว่า <tsk> รสชาติหรือธรรมชาติของมันเนี่ยอ่าไปผมไม่รู้อาจารย์เคยลองหรือเปล่านะแบบนี้
อ่า อ่า
มันจะมันจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนเนี่ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนแต่ก็ทำให้เหมือนได้
อ๋อ
นะครับเขาก็ผสมกลิ่นเข้าไปผสมสีเข้าไป
อืม ครับ
นะผสมเลือดเข้าไปแต่เลือดเนี่ยเขาใช้สี
ครับ สีอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแล้วก็ใส่ไขมันเพราะในเนื้อมันจะมีไขมันซ่อนอยู่
อือฮึ
แต่ว่าในกรณีการทำเนื้อที่เราเรียกกันว่า synthetic meat
ครับ อือฮึ
หรือว่า cell based meat เนี่ย
ครับ
มันไม่มีไขมัน
อ๋อเราต้องผสม
ถ้าจะทำไขมันก็ต้องแยก
ผสม
ทำอีกอย่างหนึ่ง
อืม
กรณีแบบนี้ในขณะนี้เทคโนโลยีที่เราทำได้นั้นเนี่ยเราต้องมาผสม
อ๋อครับ
แต่ว่าวันข้างหน้า
แต่อาจารย์บอกภายในห้าปีน่าจะเป็นไปได้
ภายในห้าปีเนี่ย เราจะทำเป็นกล้ามเนื้อลายออกมา
เออ <chuckles>
เราจะทำเป็นกล้ามเนื้ออยากอยากจะได้สเต็กตรงไหนอ่ะสันใน
เออๆๆๆอ๋อ
เราจะได้สันในอยากจะได้น่องขาเราจะได้น่องขา
เหรอครับ เออ ครับๆอืม
นะฮะ อยากจะได้ส่วนไหน
อืม
นะเราจะได้ส่วนนั้นแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีเทคโนโลยีเราไม่รู้ว่า ดี เอ็น เอ ส่วนไหนที่มันไปสร้างตรงด้านนี้เรายังไม่มีความรู้
อืม ครับผมครับ
นะครับเราจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
ครับ
ในการที่จะทำ
อาจารย์
นะ
พออาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าอาหารเจแน่นอนบ้านเราเจอแต่อาหารลักษณะที่อาจารย์ได้พูดจากเซลล์ของของเนื้อเนี่ยอันนี้มีการแพร่หลายหรือยัง
ครับ ตอนนี้มีขายในบางประเทศแล้ว
อ๋อครับผม
นะครับในยุโรปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มทำ นะฮะ ในบางประเทศเนี่ยมีมีการทำแล้วแล้วก็คิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะเข้ามาเร็วมากภายในห้าปีนั้นเนี่ยนะครับ
ครับผม อือฮึ
มันอาจจะเข้ามาทดแทนเนื้อ นะจากฟาร์มเนี่ย
เออ ครับ
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ครับผม
เริ่มไปหลังจากนั้นแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่อยๆเป็น step ไป
แล้วจนกระทั่งคาดกันว่าในอนาคตเนี่ยนะครับอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เหรอ <chuckles>
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเราจะเลิก
ครับ
ทำปศุสัตว์ทำฟาร์มกันไปเลย
ครับ ครับและคุณค่าทางอาหารน่ะอาจารย์
นะ คุณค่าทางอาหารเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมเอาละครับท่านผู้ชมครับ
เหมือนเดิม นะฮะ
น่าสนใจนะฮะตรงที่อาจารย์พูดถึงแม้ว่ายังไม่มาในบ้านเราก็ตามนะครับแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็คงจะอีกไม่ไกลแล้วแต่ว่าเราจะเห็นแบบนี้นะในต่างประเทศแล้วนี่เรามาดูซิหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะถ้ามันผลิตขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่งัวจากที่เราเชื่อน่ะแล้วมันจะฮาลาลไหมเออตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะในช่วง
ครับ
Dr.Winai Talk นะครับผมและท่านรองศาสตราจารย์ Dr.วินัยดาลันคงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ชื่ออาซิส อาซิสเซงครับผมก่อนหน้านี้เป็นกุ๊กอยู่บรูไนแบบแล้วก็กลับกับโควิดนี่แหละ ที่มาของชื่อ
ที่เปิด
ซิสเบิร์กอ๋อก็มาจากมาจากชื่อตัวเองเลย คือซิสแล้วก็ย่อ เป็นซิสเบิร์ก ชื่อจริงๆอ่ะอับดุลอาซิส แล้วก็ย่อซิสคำเดียว ซิสเบิร์ก
เบิร์กเอามาจากคำเบอร์เกอร์
อ่าเบอร์เกอร์ใช่ ที่มาเหรอตอนนั่งอยู่แถวสายหม้อ ก็นั่งดูอะไร ดูคนขายเบอร์เกอร์ดูอะไรก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเออมันน่าจะมีแบบ เบอร์เกอร์ homemade อะไรอย่างเงี้ยอีกอีกระดับหนึ่งเออ ให้คนเพราะว่าตอนนั้นยังยังไม่ค่อยมี ใช่บ้านเรายังไม่ค่อยมี คือ มันบอกไม่ถูกแบบอยากทำด้วยแหละอืมอยากทำด้วย
อยากทำ เพราะว่าในพื้นที่ตอนนั้นยังไม่มีคนขาย
อย่างเรา ใช่แล้วก็เราก็ชอบ ทำอาหารอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนชอบทำ
ใช่ใช่ใช่
และคิดว่าเบอร์เกอร์มันเป็นเมนูที่ใครใครก็กินได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่โหตอนแรกอ่าก็คิดหนักนะเพราะว่าด้วยราคาด้วยเราอยากเปิดตอนกลางวันอย่างเงี้ยแบบ อ่าและอย่างคนบ้านเรายอกินตอนเย็นกลางคืนส่วนมากใช่ไหมเบอร์เกอร์อ่ะ ก็เลยแบบเฮ้ย ลองสักสิบยี่สิบลูกอืม แล้วก็อัลฮัมดุลิลละผลตอบรับ
ตอนแรกทำทำแค่ยี่สิบสามสิบ
โอเค อ่าสิบยี่สิบลูกตอนเปิดออเดอร์ใหม่ๆสิบยี่สิบลูก อ่าโพสต์ในกลุ่มปัตตานี Delivery อ่าเพราะว่ากลุ่มนั้นก็เกิดจากช่วงโควิด ใช่ไหมแบบใช่ก็เลยเออลองลองโพสต์ดูแล้วกันว่าเออจะจะได้ไหม ก็เลยลองโพสต์ดู
ครั้งแรกที่โพสต์นี้ได้
ได้ประมาณสิบกว่าลูก
สิบกว่าลูก
สิบกว่าลูกสิบกว่าลูก
แล้วกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครเป็นคนรู้จัก
เอ่อตอนแรกอ่ะคนรู้จักก่อน อ่าแล้วก็ต่อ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  ตอนนี้ส่วนมาก มีทุกกลุ่มนะ
มีทุกกลุ่มเลย
แต่ว่าจะเยอะสุดก็ข้าราชการ
ราชการ
อ่าข้าราชการ
เพราะว่าราคามันเป็นราคาระดับ
ใช่ใช่ใช่
ระดับหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ มันดีกับคนทั่วไปได้ได้ลองไม่กระทบนะ มันดีมันดีมันดียิ่งกว่าอีกเพราะว่าคนจะได้ลอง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  แล้วแต่คนชอบอ่ะมันเราจะเราไม่รู้ว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบแบบนี้บางคนก็ชอบแบบนี้ มันลิ้นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไหมแบบนะ มันมันดีอ่ะเปิดเยอะๆดี ตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้คิดถึงคู่แข่งอะไรเลยก็คือแบบอยากเปิดใช่ไหมขายอยาก อยากให้คนได้ได้กินแบบดีอีกอีกแบบหนึ่งอ่ะเบอร์เกอร์อีกแบบหนึ่ง ก็คิดแค่นั้นอ่ะเออ คิดแค่นั้น
ได้ใช้เนื้ออะไรครับที่แบบ บอก
เนื้อ
ได้ไม่ต้องแบบละเอียดก็ได้
เนื้อเนื้อที่ใช้มีสี่ตัว มีสี่ตัวก็คือสี่สี่สายพันธุ์ ก็มีบาร์มันมีแองกัส มีวากิว แล้วก็มีออสเตรเลีย
แสดงว่าที่ที่ขายดีหรือว่าคนพูดถึงมากๆเพราะว่าเนื้อเบอร์เกอร์อะไรมันมันต่างจาก
ใช่ใช่มันมันมันมีตัวเลือกเยอะ ให้คนได้เลือกว่าจะเอาเมนูอะไร อยากกินเนื้ออะไร แล้วก็อย่างเราราคาเริ่มต้นหกเก้า อ่าแล้วก็คุณจะใส่ท็อปปิ้งอะไรเพิ่มก็ up แล้วแต่ มันมันไม่ตายตัวว่า ราคาต้องประมาณนี้ประมาณนี้ ก็อยู่ที่เราคุณภาพ คุณภาพของเราพยายามคุมให้มัน แบบนี้ตลอดนั่นแหละเป็นสิ่งที่ยากนะหมายว่านะ อืมเพราะว่า
ที่ต้องทำเยอะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันเป็นกระแสอ่ะคนก็อยากลองใช่ไหมและคนที่อยากลองมันก็มีทั้ง ทั้งคนที่แบบ หวังดีและพร้อมที่จะ อ่าใช่มันมันมันจะเป็นสองมุมเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะสุดความสามารถของเราอ่ะ รักษาคุณภาพเนี่ยมันยากมากยิ่งแบบคนต้องการเยอะใช่ไหม เราก็ต้องแบบพยายาม จะให้แบบทุกคนได้ได้กินอ่ะ อืม ก็เลยต้องยิ่งยิ่งต้องทุ่มทุ่มเทแรงกาย ไปกับมันอีกอ่า
ผมว่าต้องใจรัก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้ทำวันละกี่ลูก
ตอนนี้เหรอตอนนี้สองร้อยลูกสองร้อยลูกแต่เปิดหน้าเฟซอ่ะประมาณร้อยห้าสิบ แต่มันจะมีแบบ กลุ่มลูกค้าที่สั่งเยอะๆนะเราก็จะรับ ยี่สิบโลกสามสิบโลกสี่สิบโลก
สั่งเยอะๆนี่เขาสั่งไปขายต่อหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ก็คือเหมือน อ่าสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยเขาสั่งทีเดียวไง
เดี๋ยวเราจะจัดมา
เขาสั่งอ่าใช่รวมยอดกันไงเหมือน เหมือนคนนี้ลูกหนึ่งคนนี้สองลูกแล้วก็รวมยอดมาสี่สิบลูกห้าสิบลูก อ่าเราก็จัดให้ อ่าช่วงเริ่มทำใหม่ๆก็ทำดีละดีนะแบบ คนที่เขากินแล้วก็ มาซื้อซ้ำมาอ่า feedback ดีก็ ทำดีละแล้วแบบ
ช่วงแรกไปบอกว่าไปขายยี่สิบลูกเนาะ
ใช่ใช่ยี่สิบโลก
และ จุดไหนที่มันกระโดดจาก ยี่สิบมาเป็นสอง
มันเรื่อยๆนะมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆจากสี่สิบก็แปดสิบแล้วก็ร้อย มันเราไม่ได้แบบโฆษณาอะไรมากไงแบบ ก็แค่แชร์แล้วก็คนกินส่วนส่วนมากจะจะบอกปากต่อปากมากกว่า ถ้านับขายจริงๆประมาณ สองเดือน ที่ขายจริงๆนะ
อืมอืมอืม
อ่าแต่ถ้าพูดถึงระยะเวลาที่เปิดขายอ่ะ สี่เดือนคือ ระยะเวลาสี่เดือนแต่ขายสองเดือนเพราะเราไม่ได้ขายทุกวัน อ่าคืออาทิตย์หนึ่งก็ สี่วัน สามวันบ้าง แล้วแต่อารมณ์ อ่าอยากเปิดออเดอร์เราก็เปิดตอนช่วงแรกๆนะทุกวันนี้จะขาย จันทร์อังคารพุธพฤหัส อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะหยุด ก็พยายามอธิบาย ในส่วนที่เรายังบกพร่องอยู่ อย่างรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนลูกค้าบางคนเขาก็อยากให้ให้จำกัดใช่ไหมแบบให้จำกัดแต่โดยส่วนตัวเราก็ไม่อยากจำกัด อยากให้แบบ ใครได้ก็ตามสบายเลยจะกี่ลูก
จำกัดนี่หมายถึง
ก็คือจำจำกัดอ่าใช่ใช่จำกัดคนละสี่ลูกห้าลูกอ่า
ได้กี่ลูก
ราคาทุกคน happy นะ
happy
happy happy กับราคากับกับอ่าของที่ได้รับ ส่วนมาก happy
แสดงว่าลูกค้าในปัตตานีเขาก็ เริ่มที่จะรับได้กับของที่
ใช่ใช่กับ
มีคุณภาพ
อ่าราคาประมาณนี้ใช่ แบบพอใจในที่เราทำอ่ะเราทำนี่แบบทำในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมแบบทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็มีคนมามาชอบในสิ่งที่เราทำด้วยมันก็เออทำดีละ
อ่าดีมาก
อืมดีมาก
มันเหนื่อยแต่ก็
ใช่ใช่มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ใจรักก็ ก็โอเค
อืม นี่ดีมีน้องๆช่วย ถ้าไม่มีน้องๆก็คงก็คงไม่ได้ไม่ได้เกิดไม่ได้เปิดหรอกมั้งเพราะว่าก็คงไม่ไม่จ้างใครหรอก
อืม
ทำครอบครัว
ถือว่าช่วงโควิดนี่เป็นเหมือน
ใช่ใช่มันเหมือนกับ
พลิกวิกฤต
จะว่าจะว่า วิกฤตเลยมันก็ไม่ใช่มันอยู่
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ
ใช่ใช่มันอยู่ที่มุมมุมแต่ละมุมของคนอ่ะว่าจะมองในมุมไหน อืมบางคนเหมือน ทำเมื่อก่อนก่อนโควิดคือทำอาชีพ ที่แบบต้องฝืนใจทำใช่ไหม
อืม
ต้องไปทำงานต้องทำนู่นทำนี่แต่พอโควิดมาปุ๊บได้ทำในสิ่งที่ เราอยากทำเรารักอืมหลายคนเพื่อนๆ
เพราะว่า กลับมาอยู่บ้าน
ใช่พอกลับมาอยู่บ้าน แต่เราอ่ะก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาเมนูอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
แล้วถ้าลูกค้าอยากเราอยากสั่งเนื้ออย่างเดียวกลับไปสั่ง
เนื้ออย่างเดียวเนื้ออย่างเดียวกำลังคิด plan แบบอยากทำเนื้อสำเร็จรูปอ่ะ
อืม
แบบ แพ็คแล้วให้คนได้ได้กินได้ซื้อไปกินเหมือนซอสกับเนื้อ
อืม
และอย่าง ช่วงบ้านเราเดี๋ยวเนี้ยแคมปิ้ง มานะเว้ยนะอืม
อืมใช่ใช่
มันก็น่าสนใจแบบเราทำแพ็คเนื้อ พวกซอสอะไรอย่างเงี้ยอืม
อะไร
<laughs>
อ๋อแคมปิ้งเขา
ใช่ใช่ เพื่อนหลายคนแบบเออเออเขาก็เออน่าทำนะ
อืม
เนื้อแบบนั้น
บอกว่ามีคนอยากทำเยอะ
มันต้องมันต้องเริ่มที่ใจเรารักก่อน เพราะว่าอาหารอาหารอ่ะมันต้องพื้นฐานเลยมันต้องใจรักก่อน เพราะว่า จากจากประสบการณ์นะมันถ้าเราไม่รักอ่ะมันอยู่ได้ไม่นาน เราจะตามเราจะเป็นแค่กระแส เราจะเป็นแค่คนตามกระแส แต่ถ้าเราอยู่เรารักเราชอบ เราจะอยู่ได้นาน มันกระแสมันจะคัด ตัวจริงให้ให้อยู่ได้นาน
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดโครงการการพัฒนาผู้ประกอบการสู่พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการไทยส่งเสริมการเปิดตลาดฮาลาลสากล โดยเราจะสอนวิธีการสร้างเว็บไซต์ขายของเป็นของคุณเอง ผ่านแอปพลิเคชัน S-Shop พร้อมสอนถ่ายภาพโดยช่างภาพมืออาชีพฟรี สำหรับผู้ประกอบการใดที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า สอง ศูนย์ สี่ ติดต่อคุณตวน และอีกช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสองช่วงรายการที่ได้นำเสนอไปได้เนื้อหาและสาระที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ฟัน
กับรายการวิถีรอมฎอนปีที่เจ็ดนั้นเรายังคงเนื้อหาสาระน่ารู้ที่น่าสนใจมาเสิร์ฟคุณผู้ชมทางบ้านตลอดทั้งเดือนรอมฎอนจะออกอากาศตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้านะครับอย่าลืมนะครับตื่นมากินข้าวโซฮดกันแล้วเปิดช่องห้ารอดูรายการครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะอัส
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ